สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่นัทปิ่นโตอีกแล้วนะครับ เสื้อตัวเดิม แต่งตัวเหมือนเดิม เพราะเราอัดต่อจากคลิปที่แล้วทันที หลายคนอาจจะมีข้อสงสัยคาใจจากคลิปที่แล้วว่า สรุปใครฆ่าใครตายกันแน่ครับพี่บ้านหลังนี้งงไปหมดแล้ว ก็ให้ทำความเข้าใจแบบนี้เลยครับ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของฝันร้ายนะครับ3คลิปแรกที่บอกว่าพ่อเป็นฆาตกร แม่ฆ่าลูก ผัวฆ่าเมีย นั่นคือฝันร้ายของตัวเรา ตัวเอกของเราก็คือเราเป็นโจรถูกไหมโจรเนี่ยฝันร้ายถึงบ้านหลังนี้วนไปวนมานะครับฝันครั้งแรกก็ฝันว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเป็นฆาตกร ฝันครั้งที่2ก็ฝันว่าลูกของบ้านหลังนี้เป็นปีศาจเป็นเอเลี่ยน ฝันครั้งที่3ก็ฝันว่าภรรยานี่แบบกักขังหน่วงเหนี่ยวลูกชายตัวเองอะไรอย่างเงี้ย3ครั้งที่ผ่านมานั้นคือการหลอกตัวเองของตัวละครเราว่าทั้ง3คนนั้นไม่ใช่คนดีเป็นคนที่มีความผิดเป็นปีศาจเป็นฆาตกรเพื่ออะไรเพื่อกลบเกลื่อนความจริงในฝันที่4ว่าสุดท้ายแล้วเราแหละเป็นคนที่ทำให้3คนนั้นตายครับเราก็เลยฝัน1ครั้งที่1ครั้งที่2จินตนาการเพื่อกลบเกลื่อนความผิดเข้าใจป่ะตอนนี้จาก4คลิปที่ผ่านมาพี่คิดว่าสิ่งที่น่าเชื่อถือที่สุดคือฝันครั้งที่4ที่บอกว่าเราเป็นโจรมาปล้นบ้านตัดไฟฟ้าลัดวงจรและทำให้บ้านหลังนี้ไฟไหม้ตายทั้ง3คนนั่นเองแต่ข้อเท็จจริงแบบจริงจริงๆเลยจะต้องมาจบที่คลิปนี้เพราะมันยังเหลืออีกหนึ่งความฝันที่น่าจะบ่งบอกอะไรบางอย่างได้ในครั้งนี้ครับ อาจจะคดีพลิกก็ได้ และตอนนี้ไม่มีเสียงในหัวแล้ว ประตูหลังบ้านยังล็อกเหมือนเดิม หน้าต่าง เข้าไม่ได้แต่ประตูเนี่ยถูกพัง เวลคัมว่ารอบนี้ไม่มีเศษประตูครับอ๋อประตูไม่ได้พังแต่ประตูเปิดต้อนรับอยู่ ไม่มีเสียงในหัวแล้วครับ แต่เชื่อว่าประตูบานนี้พร้อม เปิดแล้วครับ
This demon thing wasn't too much. Was it a good ending? There is no time. I need to leave it as it is. Since when did I start talking to myself?
นี่ฉันเริ่มพูดกับ ตัวเองแต่เมื่อไหร่เนี่ย
I can't take it anymore.
ทนไม่ไหว แล้วอะ
I need to get distracted.
ฉันต้องหาอะไรบางอย่างมาเบี่ยงเบนความสนใจทำไมฉันถึงเริ่มพูดกับตัวเองวะเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องของปีศาจครับซึ่งตอนนี้ไม่มีทางไปนอกจากทางนี้ทางเดียว เดมอนเลยครับทำไมไปพูดถึงเรื่องปีศาจขึ้นมาอย่างนั้นซาตานซะอย่างนั้น จริงๆฉันไม่ควรจะไปแตะต้องประตูบานนี้เลย เข้าได้แล้วจริงๆครับ และที่นี่มีแค่ห้องทำงานห้องเดียวด้วย หรือว่านี่จะเป็นเหตุการณ์ตอนที่มาขโมยจริงๆวะ มันคืออะไรอ่ะ
Lately, I can't get my childhood out of my head.
หลังๆมานี้ฉันเอาเรื่องสมัยเด็กออกจากหัวไม่ได้เลยอ่ะ
Don't know why.
ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะ เรื่องสมัยเด็กเหรอครับ What is
I always knew who I would be when I grew up.
ฉันรู้ว่า ฉันอยากจะเป็นอะไรตอนที่ฉันโตขึ้น
My father took care of this. Director of the factory.
พ่อของฉัน
Very powerful person. He had big plans,
เป็นเจ้าของโรงงาน เขา เป็นคนที่มีอำนาจมาก
and some of them were on me.
เขามีแผนที่ใหญ่ โต
But first, I had some daily schedule to do.
แต่ก่อนอื่น ฉันมีตารางที่ต้องทำ
You must wake up at 5, then homework, then school,
ต้องตื่น ตอน 5 โมงทำการบ้าน
and in the evening, the real work.
และตอนเย็นก็ต้องไปทำงานที่แท้จริงด้วย The real work นี่ครับ นี่คือตาราง นี่ตารางชีวิตเลยนะ เราจะต้องเรียนจบตามอายุเท่านี้ อะไรอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้น โรงเรียนธุรกิจตอน 22 ขวบก็จะจบการศึกษา พออายุ 24 ก็จะเป็นหัวหน้าชั้น 27 จะเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ 35 ปีเป็นผู้จัดการของโรงงานอะไรอย่างเงี้ย คือพ่อของตัวละครเราเป็นเจ้าของโรงงานครับ มีหน้าที่การงานใหญ่โต แต่เมื่อกี้เราก็บอกว่าตารางชีวิตเราคือ ตื่นตอน 5 โมงขึ้นมาทำการบ้าน และหลังจากนั้นก็เริ่มงานที่แท้จริง งานที่แท้จริงคืออะไร หมายถึงการเป็นโจรหรือเปล่า โอ้ย เมื่อกี้ยังปิดอยู่เลยเนอะ เราก็เดินเข้าไปในความมืดครับ
Every day was a preparation for the future.
ทุกๆวันคือการเตรียมพร้อมสู่อนาคตฉันมีเป้า
I had goals. At age 14, a junior assistant in the sorting floor.
หมาย
At 15, a senior assistant.
อายุ 14
Head of the floor at 24.
เนี่ยตามที่ผมบอกเมื่อกี้
Replacement for my father at 31.
ผมจะไปทำงานแทนพ่อตอนอายุ 31
There was no time for doubts. I would do everything for him.
ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเขา
Every day. I hated it.
ทุกๆวัน ฉันเกลียดมันมาก
I had no one to talk to.
ไม่รู้จะ คุยกับใครเลย
I had no idea how. Nowhere to go, and because of that,
ไม่รู้จะไปไหนเฮ้ย
again and again.
เพราะฉันต้องทำซ้ำอย่างนั้นทุกวันทุกวัน What the fuck นี่มันเหมือนแบบกำลังเล่าชีวิตตัวเองว่าสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับ เราก็เลยเดินเข้าไปในห้องอีกรอบ ที่เดิมอ่ะมึงห้องเชือด แต่รอบนี้เหมือนจะไปได้ไกลขึ้นครับ
But I found a way out.
แต่ในที่สุดฉันก็หาทางออกเจอเฮ้ยมันกลับมาที่นี่ครับคือไม่ชอบใช้ชีวิตตามกรอบที่วางไว้ใช่ไหม
At first, it didn't work out very well.
ตอนแรก มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่อะนะ
Stupid stories. It's too embarrassing to even think about them.
เหมือนเป็นเรื่องเล่าโง่ๆ แค่คิดถึงมันก็ละอายแล้วอะแต่พวกมันก็ทำให้ฉันเบี่ยงเบนความสนใจได้
But they gave me the distraction.
มีเครื่องปริ้นอะไรออกมาครับ อะไรอ่ะ
Letter from the publisher. An opportunity to leave. And at 18, on my birthday, I decided to do it.
อ๋อ คือ สิ่งที่ทำให้เขาอ่ะหลุดออกจากตารางชีวิตปกติได้ก็คือการแต่งนิยายครับ แต่งเรื่อง ซึ่งตอนนี้สำนักพิมพ์ติดต่อกลับมาเว้ย เรียนคุณมิส ขอโทษที่ตอบกลับมาช้า แต่ฉันอยากใช้เวลาในการอ่านงานของคุณที่ชื่อว่า The Grey Gentleman และผมก็อยากจะส่งให้เพื่อนร่วมงานของผมได้อ่านด้วย ขอพูดตรงๆเลยนะ สไตล์การเขียนของคุณน่ะมันยังไม่คมเท่าไหร่ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็เห็นพรสวรรค์ในการสร้างสรรค์บรรยากาศ และก็การเขียนเรื่องในแนว dark ของคุณ แถมยังอ่านแล้วรู้สึกว่ามันเจ๋งมาก เกี่ยวกับเรื่องราวของห้องเชือดเอเลี่ยน ได้โปรดตอบอีเมลนี้ด้วยนะ ถ้าคุณอยากจะร่วมงานกับเรา และผมเชื่อว่าข้อเสนอที่ผมให้เนี่ย จะทำให้คุณสนใจ จากคุณจอห์นวอชเชอร์นะครับ เป็น editor ของ สำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง โอเค อ๋อ มึงเริ่มแต่งนิยาย แปลว่าฝันร้าย3ครั้งแรกอาจจะเป็นเรื่องที่มันจินตนาการขึ้นมาในหัวก็ได้นะครับเนี่ย โอเค อายุ 18 เริ่มเขียนนิยายและสำนักพิมพ์สนใจ เดี๋ยวนะ และนี่คือบ้าน หลังนั้นนี่ เดี๋ยวบอกว่านี่คือบ้านของสำนักพิมพ์
Father was furious.
ไม่ใช่สิ
He locked me up. He used his
พ่อฉันโกรธฉันมากเขาขังฉันไว้
educational methods stronger than usual. But it's all in the past.
แต่ทุกอย่างมันก็เป็น แค่อดีตแล้ว
I was able to leave, and that's what really matters. I left all this behind.
ผมสามารถไปจากที่นี่ได้ ผมจะทิ้งที่นี่ไว้ข้าง หลัง
Found a special girl. That's what's important.
ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งด้วย
We have a wonderful baby.
แล้วเราจะมีลูกด้วยกัน
We lived happily ever after.
เราจะมีลูกด้วยกันและมีความสุขตลอดไปจนกระทั่ง
Until
เดี๋ยวนะ นี่อย่าบอกนะว่ากูอ่ะเป็นลูกชายของบ้านนี้ เราเป็นลูกชายของบ้านนี้ ใช่ มันพูดอย่างนั้น มีหน้าล่ะตอนแรกที่ดูรูป มันเขียนด้านขวาว่านั่นคือรูปของครอบครัวของผม เราเป็นเด็กในรูปครับ นี่คือ เจ้าของโรงงาน มีบ้านหลังนี้จนกระทั่งอะไรครับ ตอนแรกเราคิดจะออกจากบ้านหลังนี้ ทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง นี่โดนพ่อขังด้วยนะครับ ตอนเด็กๆอ่ะ ก็คล้ายๆกับฝันร้ายที่เราเห็นเลยนะตอนแรก มีการขังลูกตัวเองไว้อะไรเงี้ย แต่เรื่องราวมันปนๆกันไปหมดเลยอ่ะ แต่บ้านก็ไม่เหมือนในฝันเท่าไหร่ เล็กกว่าเยอะ แต่มีความคล้ายนะครับ มีโต๊ะ จนกระทั่งอะไรวะ มันจะให้เราไปไหนวะ ผมว่ามันอยากให้เราขึ้นชั้น2นี่คือสภาพบ้านจริงๆนะครับ เล็กกว่าที่เราเคยเข้ามาปล้น แปลว่าไอ้ที่เราเห็นแม่งเหมือนแบบเป็นนิยายที่เราแต่งขึ้นมาทั้งหมด เป็นเรื่องที่เราแต่งขึ้นมาทั้งหมดเลยอ่ะ จนกระทั่งอะไรครับลุ้นแล้วเนี่ย เจอเอกสารบนเตียงเด็ก จดหมายจากคุณหมอหลังจากอ่านจดหมายฉบับนี้เราก็เลยรู้ว่ามีปัญหาหนักแค่ไหนเกิดขึ้นเรียนคุณและคุณนายมิสขอโทษที่จะต้องเรียนว่าสถานการณ์ของโอลิเวอร์กำลังแย่ลงเรื่อยๆเขามีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจครับ ผมขอแนะนำให้คุณเนี่ยใช้การรักษาที่มันมีผลมากกว่านี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เราได้เตรียมเครื่องมือทางการแพทย์รอไว้แล้วซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้หัวใจของเขากลับมาทำงานเป็นปกติอีกครั้งเราจะปรึกษากันกับเกี่ยวกับการรักษาอาการลูกชายของคุณ ในการเจอกันครั้งต่อไปจากดร.แมทธิว เพียส คนที่มีปัญหาก็คือโอลิเวอร์โอลิเวอร์คือเราหรือเปล่า แต่โอลิเวอร์คือเด็กครับคือลูกชายมีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจ ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าไอโอลิเวอร์นี่คือเราหรือว่าเด็กที่อยู่ในเปคนนี้กันแน่มันยังไงสิ แต่เราก็คือชื่อมิสไงมิสเตอร์มิสซิสมิสก็ อาจจะหมายความว่าเราอะย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่กับเมียใหม่แล้วหรือเปล่าหรือยังไงวะ ยังไม่ค่อย get ว่ะเดี๋ยวก่อนนะไปต่อ เว้ย
We tried as best we could.
เราพยายามเต็มที่
It was all for nothing.
แต่มันไม่ได้ผลเลย
Bills for treatment grew every month.
ค่า รักษาลูกเรา
My novel started to get rejected, and in time our money ran out.
มันแพงขึ้นทุก ครั้ง
I got a second job, then started another one.
โอเค โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
That wasn't enough. But we had a chance.
เข้าใจแล้วครับ อายุ18หนีออกจากบ้าน แล้วก็มาซื้อบ้านหลังนี้แต่งนิยายแต่ปรากฏว่าลูกชาย ที่มีด้วยกันน่ะลูกชายของเราอ่ะป่วยหัวใจล้มเหลวอะไรประมาณนี้ก็เลยมีบิลค่ารักษาแพงขึ้นเรื่อยๆแพงขึ้นเรื่อยๆงานที่เป็นนิยายก็ถูกปฏิเสธหางานเพิ่มก็ยังไม่ช่วยจนกระทั่งผมว่านี่แหละกลายเป็นขโมย เนี่ยบิลค่ายามันแพงขึ้นแพงขึ้นเรื่อยๆครับ โอลิเวอร์น่าจะเป็นลูกชายเราครับ บิลท่วมเลยฮะ จ่ายไม่ไหวครับ แค่เขียนนิยายก็คงไม่พอแล้วฮะ จนกระทั่งเราได้รับโทรศัพท์ใช่ไหม
Is he all right?
เขา โอเคไหมครับ
The doctor says that he's stable.
หมอบอกว่า
Good.
สถานการณ์เขายังคงที่อยู่อ๋อ
Good.
ดีครับ
Have you taken a nap yet?
I didn't have time.
อ๋อนี่คุยกับเมีย
The operation just ended. How are you?
เพิ่งผ่าตัดเสร็จอ่ะคุณเป็นไงบ้าง
Work.
ก็ยัง ทำงานอยู่นะ
The part with the maniac is ready.
I will write it in time.
ฉันจะเขียนให้ทันน่ะ
Can we get another loan?
พวกเราสามารถกู้
We're already in debt.
ยืมเงินเพิ่มได้ไหม อ่ะ
They won't give us any more.
นี่เราเป็นหนี้แล้วนะพวก
I just need to finish it and...
เขาไม่ให้เรายืมแล้ว ฉันต้องแค่ต้องเขียนเรื่องให้เสร็จอ่ะ
You can call your father.
คุณก็โทรหา พ่อคุณสิพ่อคุณรวยไม่ใช่เหรอ
Nadine, you know we shouldn't do that. I've already spoken to him.
เนดีนคุณก็รู้ว่าเรา
He has plans for me, and now he has plans for Oliver.
ไม่ควรทำแบบนั้นน่ะ
He will break him. He is a monster.
พ่อผมเป็นปีศาจอย่าโทรไปคุยกับเขา
Aiden, I don't care who he is. I don't care even if he has horns and a tail.
เลย
We're talking about our son right now.
ฉันไม่รู้ว่าพ่อคุณจะมีหางหรือมีเขาแต่คือเรากำลัง
Listen, if he gives us money,
ต้องช่วยลูกชายของ เราเข้าใจไหม
then we won't be able to leave him. Never.
ฟังนะถ้าเราไปเอาเงินจากพ่อแล้วก็พ่อไม่มีวันปล่อยพวกเราไปแน่
No, I will sell the book, and we will solve everything.
ผมจะขายหนังสือให้ได้แล้วเราจะแก้
Aiden,
ปัญหาให้ได้
your last work is still in your desk,
ไอเดน
along with the previous one.
งานล่าสุด ของคุณยังกองอยู่บนหนังสือเลยไม่มีใครซื้อเลยอ่ะ
How do you know that they'll buy this book?
This is all that I have.
เพราะนี่มันคือทุกสิ่งที่ผมมีไง
I promise you,
ล่ะ ผมสัญญากับ คุณแล้วนะ
this is my best work.
นี่จะเป็นงานที่ดีที่สุด ของผมอ่ะ
I just need to finish it and everything will be okay.
ผมแค่ต้องเขียน ให้จบ และทุกอย่างจะโอเค
Do you believe me?
เชื่อผมไหม
<sighs> 1 month,
ฉันให้เวลาเดือนเดียวนะเอเดน
Aiden. Then we'll call your father.
ถ้าไม่สำเร็จเราจะโทรหาพ่อคุณ
I can handle it. I promise.
ผมรับมือได้ผม
Just say that you believe me and I will do everything.
สัญญา เชื่อผมเถอะผมจะทำทุกอย่าง
1 month.
1 เดือน โอเคเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดแล้วครับ ก็คือว่านั่นแหละครับพ่อรวยแต่คือหนีออกมาจากบ้านไงแต่ตอนนี้คือแบบเป็นหนี้ไม่ไหวแล้วลูกชายก็ป่วยหนักมาก เมียบอกว่าโทรหาพ่อสิทำไมไม่เอาเงินพ่อมาล่ะ แต่เรากลัวว่าถ้าโทรหาพ่อพ่อจะบีบบังคับให้เรากลับไปที่นั่นอีก
Aiden, are you okay?
เอเดน
We need to talk.
คุณโอเคไหมเราต้องคุยกันแล้วนะ
No, no, no. I just need to proofread this thing.
ไม่
A bit more time,
ผมขอพรูฟหนังสืออันนี้ก่อนน่ะอีกนิด เดียว
maybe a week or...
สัปดาห์เดียวหรือไม่ก็ ผมว่าครบ กำหนด1 เดือนหรือเปล่า
More than a month has passed, and
นี่มันเกิน 1 เดือนแล้วนะ
I know that you work. I just
ฉันรู้ว่าคุณทำงาน อยู่อะ
wanted to say that Oliver is stable.
แต่ฉันอยากจะบอกว่าโอลิเวอร์
The doctor is waiting.
เนี่ยตอนนี้คงที่อยู่อาการทรงตัวอยู่อะแล้วคุณหมอก็กำลังรออยู่ ด้วย
She will not believe me.
ฉันว่า เธอไม่เชื่อฉันแน่
Even if I try to persuade her,
ต่อให้ฉัน พยายามโน้มน้าวเธอ
it's either I'm finishing the book or...
แค่ไหน
How long have you been inside?
นี่คุณอยู่ในห้องมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย เอเดน
I can't worry about the both of you at the same time.
ฉันจะ worry เกี่ยวกับลูกและคุณทั้งสองคนพร้อมกันไม่ได้นะ
We must solve this problem. Solve it now.
เราต้องแก้ปัญหาเดี๋ยว นี้
Your father will help, and
พ่อคุณช่วยแน่
he's not so bad.
แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นคนแย่ขนาดนั้น
You can return your books later if you want.
คุณค่อยเขียนหนังสือใหม่ก็ได้อะ
Who cares about the books? If he gets control, it will be the same with Oliver as it was with me.
ไม่เกี่ยวอะไรกับหนังสือแต่ถ้า พ่อกลับมาควบคุมฉันได้อีกมันจะเป็นเหมือนกับ
She doesn't understand.
We will make it through, whatever happens.
สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อนหน้านี้เขาจะควบคุมลูกของเราด้วย
I'm sure that not everything is so bad with your father.
ฉันเชื่อว่า เราจะผ่านไปได้นะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะเอ เดน
We will talk to him, or figure something out.
เราสองคนจะไปคุยกับเขา
Oliver asked about you.
โอลิเวอร์ของเราถา
I said that you're working, but you'll visit him soon.
มหาคุณด้วยนะ ฉันก็ตอบไปว่าคุณทำงานอยู่อ่ะ
He misses you.
เขาคิดถึงคุณนะลูกของ เราเนี่ย
I miss you too.
และฉันก็คิดถึงคุณเหมือนกันเนี่ย
Open the door, Aiden.
เปิดประตูเถอะเอเดน
You made a promise.
คุณสัญญากับฉันแล้วนี่ เราจะนั่งทำงานต่อ
Aiden, please.
หรือเราจะเปิดประตูครับ เปิดสิ
I will leave it all behind. I can work with my father. We
โอเคฉันจะยอมทิ้งทั้งหมดไว้ฉันจะไปทำงานกับพ่อก็ได้
can come up with something. Together. But if only I had a couple more days.
แต่ถ้าฉันมีอีก2 วันแล้วก็ฉันเขียนจบแน่
Aiden, please.
เอเดนได้โปรดเถอะนะ นี่คือขนาดกดประตูแล้วมึงยังให้กูกลับไปนั่งอย่างเงี้ยเนี่ย
Aiden.
No, that does not matter.
ใช่ช่างมันเถอะ
<sighs>
หาเมียกับลูกดีกว่า
Hello, Nadine.
Hello เนดิน ครอบครัวสำคัญกว่าครับ นี่คือฉากจบแบบครอบครัวสำคัญกว่าครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ก็จะจบแบบนี้ครับ เห็นแก่ครอบครัวครับ โอเคฮะ นั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหม หมายความว่า
I always knew who I would be when I grew up.
โอเค เดี๋ยวผมเอา ฉากจบอีกแบบหนึ่งให้ดู
My father took care of this, and some of them were on me.
เดี๋ยวจบให้อีกแบบหนึ่งครับ ในคลิปนี้แหละผมขออธิบายก่อนหนึ่งครั้งแล้วกัน
But
สรุปแล้วเราคือเอเดนนะครับ เราชื่อเอเดน เรามีแฟนชื่อเนดีน เรามีลูกชื่อโอลิเวอร์ พ่อของเราเป็นคนใหญ่คนโตเป็นเจ้าของโรงงาน แต่พอถึงวัยอายุ 18 เนี่ย จากกรอบที่เคยวางไว้ในชีวิตทั้งหมดอะเราหนีออกมาแล้วกลายไปเป็นนักเขียนนะครับ แต่พอมีลูกโอลิเวอร์ออกมาเนี่ย ปรากฏว่าลูกป่วยหนักมาก เลยต้องใช้เงินในการรักษาเยอะ อาชีพนักเขียนก็ไม่พอ มันไปถึงจุดที่เราต้องเลือกครับ มีตัวเลือกระหว่างว่าจะเขียนนิยายต่อไป ไม่ยอมไปขอเงินจากคุณพ่อ หรือเมื่อกี้นี้ที่เรายอมสละเรื่องงานแล้วลดทิฐิลงไปหาคุณพ่อของเราเพื่อขอเงินมาช่วยลูกนะครับ นั่นหมายความว่า 4 ครั้งที่ผ่านมาเนี้ย 3 ครั้งแรกน่าจะเป็นเอฟเฟกต์จากการที่เราเขียนนิยายเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะเป็นการแก้งานที่แบบแก้ไปแก้มาไม่เสร็จสักที แก้ไปแก้มาไม่เสร็จสักที คือเราไม่พอใจในเรื่องของเรานะครับ ทั้ง 4 ครั้งที่ผ่านมาก็ยังไม่พอใจ ผมว่าชีวิตจริงๆของเราคือ part ที่ 5 นี่แหละครับ เราเป็นคนธรรมดา เป็นนักเขียนธรรมดาที่กำลังพยายามหาทางแก้ปัญหา พยายามจะแก้นิยาย dark dark ของเราให้มันลงตัวครับ แต่มันไม่ลงตัวสักที ทุกอย่างคลี่คลายครับ งานจริงๆของเราคือการ เขียนนิยาย
Every day was a preparation for the future.
dark สรุปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราก็จะดูฉากจบอีกแบบนึง ถ้าเราจบแบบ dark จะเป็นยังไง เราน่าจะติดอยู่ในฝันร้ายของตัวเองไปเลยอย่างเงี้ย
But I found a way out.
ห้องนี้เหมือนเกมนี่เลยอะBest Friend ที่เราเคยเล่นอะไอ้เหี้ยมีตุ๊กตาผู้ชายเดินมาทีเนี้ยใช่เลย มุ่งหน้าสู่ฉากจบอีกแบบนึงนะครับ สรุปเราไม่ใช่โจรไม่ใช่อะไรทั้งนั้นน่ะเราเป็นนักเขียนครับ 4 ครั้งที่ผ่านมาคือเรื่องที่เราพยายามจะเขียน ให้เสร็จเพื่อจะช่วยลูกของเราให้ได้
Letter from the publisher. An opportunity to leave. And at 8, Father was furious. He locked me up. He used his educational methods stronger than usual. But it's all in the past. I was able to leave, and that's what really matters. I left all this behind. I found a special girl. That's what's important. We have a wonderful baby.
มีบ้านด้วย กันออกมามี
We lived happily ever after.
ลูก
Until
อ่ะ เอาบิลลูกมาอ่าน ปึ๊บ บิลแพงเหลือเกิน
We tried as best we could. It was all for nothing. Bills for treatment grew every month. My novels started to get rejected, and in time our money ran out. I got a second job, then started another one. That wasn't enough. But we had a chance.
และนี่คือฉากจบ คุยกับเมียซะ
Is he all right?
The doctor says that he's stable.
ตรงนี้ก็
Work.
ฉากคุยกับ เมียเรื่องการผ่าตัด
The part with the maniac is ready.
ของลูก
And call your father.
เดี๋ยวต้องดูว่าถ้าจบอีกแบบจะเป็นยังไง อยากรู้เหมือนกัน
Nadine, you know we shouldn't do that.
แต่เหมือนเรา มีปมกับพ่อ
Aiden, I don't care who he is.
เรามากเลยนะ เหมือนเราแบบ
I don't care even if he has horns and a tail.
เรากลัวพ่อเรา มากเลยอะ
We're talking about our son right now.
I will do everything.
1 month.
1 เดือน นี่คือคำขาด เอาละครับ ฉากจบอีกแบบหนึ่งถ้าเราเลือกที่จะทำงาน โดยที่ไม่แคร์ไม่ลดทิฐิไม่โทรหาพ่อ จะเป็นยังไงครับ มาดูกัน จะเขียนต่อจะยังไง คือสิ่งที่กดได้เนี่ยมันมี
Aiden, are you okay?
เก้าอี้ มัน มีประตู
We need to talk.
กูนั่ง
No. I just need to proofread this thing.
ไม่ฉันอยากจะขอปรูฟก่อนน่ะอีกนิด
A bit more time,
เดียวอ่ะ
maybe a week or...
แค่สัปดาห์เดียวอ่ะ
More than a month has passed, and
นี่มันเกิน 1 เดือนแล้วนะเอเดน
I know that you work. I just
ฉันรู้ว่าคุณทำงาน
wanted to say that Oliver is stable.
ฉันแค่อยากจะบอกว่าสถานการณ์ของโอ ลิเวอร์
The doctor is waiting and...
ยังทรงตัวอยู่และคุณหมอก็ยังรอคำตอบของพวกเราอยู่ด้วยนะ
She will not believe me.
เธอไม่เชื่อฉัน แน่
Even if I try to persuade her.
ฉันจะทำงานต่อ
It's either I'm finishing the book, I just need a little more time.
อีกนิด เดียว
The ending is done. I just need to polish it and...
ฉากจบ กำลังจะเสร็จแล้ว
Oliver will have his operation. He will be free.
โอลิเวอร์จะได้ผ่าตัดเขา จะเป็นอิสระ
Nadine will never understand me.
เนดินจะเข้าใจฉัน แน่
We'll have to break up, but...
ถึงแม้ว่าเรา จะต้องหย่ากันแต่มันก็คุ้มใช่ไหมล่ะ
Is it worth it? She will not believe me. Even if I try to persuade... I'm sorry.
ขอโทษนะเนดิน
I get it, Aiden.
ฉันเข้าใจแล้ว เอเดน
I really do.
ฉันเข้าใจนะ
Finish your book.
เขียนให้เสร็จเถอะ
I hope you'll be okay.
แล้วหวังว่าคุณจะโอเคนะ
Goodbye.
ลาก่อน ก็คือดื้อครับ แล้วก็หย่ากับเมียฮะ ก็จะกลายเป็นลักษณะการจบที่ดื้อแพร่ง ก็คือไม่ยอมกลับไป อ้อนวอนคุณพ่อ นะครับ แล้วก็ดื้อที่จะเขียนงานให้เสร็จสุดท้ายก็ต้องเลิกกับเมียด้วย แต่ทุกอย่างก็ทำเพื่อลูกอยู่ดี แต่ไม่รู้ว่าขายได้ไหมนะ หนังสือฉบับนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือฉากจบแบบดื้อแพร่งไง เพราะฉะนั้นไปไม่สุดเลยค่ะ อยากให้มีผลกระทบให้คนดู มันก็อยู่ที่เกมเขาไม่ได้สร้างมาให้ เอาเป็นว่าผมก็ได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้วในการจบให้ดูทั้งสองแบบนะครับ สรุปเรื่องราวอีกครั้งหนึ่งเราคือนักเขียนเอเดนนะครับ ที่ มีครอบครัวที่เข้มงวดและกันคุณพ่อวางแผนอนาคตไว้ให้เรียบร้อยแต่สุดท้ายเราก็เลือกที่จะเป็นนักเขียนแล้วก็หนีออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุ18มามีครอบครัวมีลูกแต่ว่าลูกน้อยของเราดันป่วยมีปัญหาที่หัวใจนะครับ และก็ไม่มีปัญญาจ่ายบิลค่ารักษาของลูกก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวทั้ง4คลิปที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นั่นคือเรื่องราวที่เราพยายามจะเขียนนิยายของตัวเองให้เป็นนิยายสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดแต่พอเขียนไปจนสุดทางมันไม่ work ก็เลยย้อนกลับมาเขียนใหม่เกิดเรื่องราวอย่างนี้ทั้งหมด4ครั้งที่เราพยายามจะแก้ไขเรื่องราวของเรามันก็เลยดูหลุดโลกไปบ้าง work บ้างไม่ work บ้างน่ากลัวบ้างหลอนบ้างแต่สุดท้ายผมว่านั่นคือการสะท้อนช่วงเวลา1เดือนที่ผ่านมาที่เกิดขึ้น ว่าเอเดนพยายามจะเขียนเรื่องอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มาคลายความจริงในคลิปที่5ว่าสรุปแล้วเรามี2ทางเลือกคือจะเขียนต่อไปไหมจะฝืนต่อไหมหรือทิ้งทิฐิกลับไปหาคุณพ่อที่เป็นเจ้าของโรงงานยืมตังค์คุณพ่อมาเพื่อมาจ่ายค่ารักษาให้ลูกจบกันลงที่ ประการฉะนี้นะครับก็คิดว่าจะเคลียร์ทุกความเข้าใจได้แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนจบนะครับเดี๋ยวจะหาเกมสนุกๆมาเล่นให้ดูอีกแล้วกันยังไงก็ฝากช่องนัทปิ่นโตไว้ด้วยนะครับใครชอบเกมสยองขวัญแนวอินดี้อะไรแปลกๆหรือว่าเกมที่ไม่เหมือนชาวบ้านก็มาดูที่ช่องนี้แล้วกันวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ